ພຸ້ນນະ มันเอาหน่อเข้าไปกินหมดทั้งลำเลยนี่นะ มือแขวหอยแข้วมันนี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่ทุกคน
ดัง
เห็นดังมาแล้วนี่นะ นี่ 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 เอาออกมาแล้วนี่ โอ้ย เอ้ย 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 เรียบร้อยนี่ เอา กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยและทางต่างประเทศนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ถือวาระโอกาสหนึ่ง พาทุกคนมาเลาะป่าหาขุดอ้นพี่น้องเอ้ย ซึ่งว่ามื้อนี้เฮามานำกันอยู่สองสามคนนะ ได้ซอกหาไปตามป่าเลยเนาะ มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้เฮาจะเห็นจักขุยบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันทุกคน ถือว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใด โดนๆ จั่งได้เข้าป่าเนาะ โอ้ เขาเจ้ามานั่นอยู่นี่บ่นี่เนาะ มีคนมาพักอยู่นี่ได้นี่ เป็นที่พักเก่าเขาเจ้าเนาะ นายพราน หาอยู่หากินเขาเจ้านี่ มักเดื่อนี่ มันแคมป์เก่าเขาเนาะ จุดที่พวกเฮามาซอกก็ส่วนหลายก็จะซอกไปตามสุมไม้เฮียจังซี้ เวลามีตัวอ้นหรือว่าตัวตูนนี่เข้ามามันจะกัดกินฮากไม้นี่ เห็นไหม ไม้เฮียนี่ โอ้ย เฮ็ดบั้งข้าวหลามมาแล้วนี่ เป็นบลำใหญ่เลย เท่าแขนพี่นี่เนาะ อันนี้ละแม่นต้นหนังเมือกทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่ผมก็จะเอาเปลือกมัน ตัวนี้นี่ไปตากแห้งเลยก็เอามาเคี้ยวมาย่ำพร้อมกับมากๆเนาะ นี่คือต้นหนังเมือกนะนี่ คือสมัยยังน้อยนี่ก็ไปเอาอันนี้ได้ ต้นอันนี้ลอกไปขายพี่น้องตากแห้งแล้วก็ขายเนาะตอนสมัยยังน้อย ใบมันก็จะหอมๆนะ ผู้เฒ่าผู้แก่นิยมมักเอาไปเคี้ยวยำหาด ไป เลาะไปเรื่อยๆไป
นี่แห่น้อย เลาะนี่ เดี๋ยว
ฮึบ เอาสิซอกไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่คือใบเตยนะนี่ จะเอาไปเฮ็ดซาดเฮ็ดอะไร
อ๋อโคตรแตนเลย
ไม่ยัง ไม่ยัง
ห้างแตนนะ
อ๋อโธ่
ฮึ
พี่น้องเอ้ย
แต่ได้ที
ของดีด้วยนะ คุณ โปรดโสดในห้างแตนนี่โอ้ย บ่เคยเห็นเนาะหางยาวแบบนี้เนาะ อ๋อโธ่ เอาไปเคาะนี่มีโชคแล้วได้ เคาะ3 บาทนี่มีโชคเลย ตัวเป็นหางแตนใหญ่ได้นะ เนี่ย หัวชัดว่ะ แปลกเลยเนาะ
ห้อยหมูป่า ปลาปลา ปลา
ฟานมาเลย เออแม่นอะไรเนาะมันสไลด์เนาะ ฟานบ่
ร้อย
นี่บ่คุยอุ่น เออ
คิดกิโลนี่
คุยน้อยๆเนาะ อยู่ได้ มันไม่เฮีย นี่บ่ นี่คุยอ้นนะทุกคน อัดเลยเนาะตัวใดอยู่เนาะ นี่ไปเนาะ นี่คือขุยมันนะทุกคน มันจะอัดเป็นหูจังซี่นี่ นี่มีขุยอ้นนะ ยามนี้เลยเฮ็ดตื้นเนาะ
ตื้นนะ
บ่ค่อยเห็นขุยมันเลยนี่
นี่
มีขี้มันแล้วปะ
เสียบมันเดียวนะ ขุดอ้นก็ได้
ปกติต้องมันมีจกอันนึงเนาะ ยามนี้มันตื้น ขี้มันบ่นะ ขี้ที่มันกินนั่นเนาะ โอ้ เบิ่งบ่สังเกตบ่ดีนี่บ่ฮู้ได้ว่าหังอ้น หูอ้น
ได้เลย อันนี้มัน
กำลังซอกหาฮูมัน ยังบ่เห็นฮูเทื่อทุกคนเด้อ ถือว่าตอนนี้เฮากำลังซอกหาฮูมาอยู่ทุกคน
ห่วงหาฮูนี่สิ
ยังสิยังอยู่เนาะ เออ มันอัดฮูดีซื่อ
ยันน้ำเข้า
ก่อนอื่นเราต้องซอกฮูให้เห็นก่อนนะนี่ ปลาจะหลุดแล้ว ซับเลยห่าง มาปลูกก็ยังได้นี่
เขียนเลย เอาเก่าวะ
หอยกินสิมีอยู่เนาะ บ่มีตัวใดให้มันดอยให้เรารู้เนาะว่ากัดตัวใดเนาะ นี่คือก่อไม้เฮียได้อทุกคน คือมันมาเข้าสุมไม้เฮียเนาะ นี่เป็นหูข้างในพุ่นประเด็นนะ สิลองแย่มันก็มาดิ คุณ ไปซื้อนั่นแหละ ตื้นๆนึงนะคือว่า เห็นมันมาแถวนี้นี่ ว่าตันยันมันโค้งไปฮะเนาะ อยู่สิอยู่แม่นบ่นี่
โอ้ขึ้นแล้ว
คือว่า
ขึ้นแล้ว
โค้งไปโค้งมาใช่ไหมเนาะ
หาหน่อตัวนี้อีก ตาย
นี่เนาะ ยันมากินหน่อตัวนี้ได้ไง แม่นเลยนี่ กัดหน่อไม่เหียนี่ กัดมือ
โอ้เลย
มันขึ้นมากินหน่อไม้เหีย ยันไปทางนั้น ออกจากหูออกจากสุมไม้อันนี้เนาะ ยันมากินหน่อแถวนี้แหละ พูดนี่วะ
หน่อเขาตั้งลำเลย
โอ้ พูดนะตัวใหญ่ได้เห็นเนาะ พูดนะ มันเอานอเข้าไปกินหมดทั้งลำเลยนี่นะ มึงเขียวหอยแข้วมันพี่น้องเอ้ย สงสัยไปพูดแหละ มันดึงนอเข้าไปทั้งลำเลยเนาะ โอ้ ถือว่าเก่งเลยเนาะ โอ้ได้หูโป่งไป พูด นอที่มันเอาเข้ากินนั่น
มันนอนสิ
มันนอนอยู่นี่แสดงว่าอยู่พี่เนาะ แสดงว่ามาอยู่แถวนี้ โอ้ มันดึงก็ไปกินอยู่ในสบายเลย
ให้ไปติดไปสิกวาดมือบ่หัว มันหูเก่าอยู่นะ อันแล้วว่านะ เหมือนบ่
นี่ อันก็ แม่นบ่
กดก็
ใกล้ฮอดแล้วบ่นี่ ใกล้กัน
สุดสล
สุดละ
ยังบ่
ไก่เจอตัวแล้วเด้อนี่ จนถึงที่
ทำเหาะเลยดิสุดขวัดขวัด
ควัดออกมามัน
อืม เอาเลย เดี๋ยวติดหน้าดินเลย
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ นี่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 ทุกคน
มันดัง
เห็นดังมาแล้วนี่นะ นี่ เอา ให้มันออกมาพอ
เออออกทีเนี้ย
ขุดเอาก็เนาะ
บ่ไปขุดก็ได้
ขุดเอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
โอ้ ยึบ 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 เอาออกมาแล้วนี่โอ้ยเยอะเยอะเอ้ยเรียบร้อยนี่ นี่
ผู้
ตัวผู้วะ โอ้ใหญ่เติบอยู่เนาะ อ้นนะทุกคน ดูตัวตูน <laughs> หนูไม้เฮียอันนี้ อ๋อใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
จากคุณมีพบตัวนึงนะ ตัวดิน
นี่นะทุกคนเนาะ ถือว่าได้มานะตัวนึงนั่น ตัวอ้นหรือว่าตัวตูนโอ้ยแก้วมันนี่
แห้งเลย
ถือว่าพอได้เยอะนะมื้อนี้ได้มาหนึ่งตัว แต่ว่าบ่ได้ส่งกันสู้มาเนาะ ได้จับอยู่จังซี่แหละใส่ถุงวะ
ฮะ
จับเอาวะ
ปลาแก้วตัวเก่ง
เบิ่งหางมันประมาณ 7-8 ขีดบ่ฮอดบ่ ประมาณ 7-8 ขีดครึ่งโลทุกคน เอาบัดนี้เราสิได้เดินทางกลับก่อนนะทุกคน เบิ่งว่าจะจัดเมนูหยังน้อ ลาบอ้นบ่ โอเค